จอก่อน
เคครับ
ชีรสิทธิ์มาแล้ว ทีนี้เธอไม่น่าจะจดทันแล้วเดี๋ยวเธอฟังไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเธอไปตามจดใน Google Classroom ทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเวลาให้จดโอเคเนาะ อาชีรสิทธิ์พร้อมไหม พร้อมแล้วยกมือชีรสิทธิ์
ไม่ครับ
อ้าว ไม่พูดจากันแล้วพร้อมดิ
ไม่พร้อมครับ
อ่าทีนี้ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราทบทวนเรื่องที่เราต้องใช้กันไปวันนี้เราก็จะทวนเรื่องเอกนามต่อลงซึ่งเอกนามคืออะไร ก่อนจะรู้จักเอกนามจะต้องรู้จักนิพจน์ก่อน นิพจน์คืออะไรลูกนิพจน์นินิพจน์นิพจน์คือประโยคสัญลักษณ์คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือต้องมีตัวแปรกับตัวเลขอย่างเช่นอันนี้ มีผลไม้มีส้มอยู่ในกล่อง x ผลกับมีส้มอยู่ข้างนอกอีกหกผลเอามารวมกันก็เป็น x บวกหกเราเรียก x บวกหกนี้ว่านิพจน์เดี๋ยวเธอไปตามโจทย์เอานะ อันนี้คือสิ่งที่เธอต้องจดแล้ว อ่ะซึ่ง x เราเรียกว่าตัวแปรใช่ไหมลูกหกเราเรียกว่าค่าคงตัว หรือตัวเลข เมื่อนำมารวมกันเราจะเรียกว่านิพจน์ โอเคไหมแสดงว่านิพจน์ประกอบไปด้วยตัวแปรกับตัวเลขหรือค่าคงตัวนั่นเอง เอามาบวกลบได้หมด ต่อมาเอกนามเอกนามคืออะไรเอกนามคือการเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกัน ของตัวเลขกับตัวแปรตัวเลขก็คือค่าคงตัวนั่นแหละ ซึ่ง ตัวแปรนั้นเลขชี้กำลังจะต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ถ้าเราเจอตัวเลขชี้กำลังติดลบแสดงว่าเป็นเอกนามไหม ไม่ใช่เอกนามนะ ถ้าเจอกันถ้าเจอเจอแบบนี้ล่ะ
ไม่
ดูอย่างข้อหนึ่ง สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เป็นไหมเขียนอยู่ในเขียนอยู่ในรูปการคูณใช่มีตัวเลข มีตัวแปรใช่แล้วตัวแปรเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่งแสดงว่าเป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่า สาม เอ็กซ์ เป็นเอกนาม โอเคไหม อ่ะดูตัวอย่างข้อที่สองเดี๋ยวไปตามโจทย์เอานะลูก สี่ สี่ตัวเดียวเป็นเอกนามไหม เป็น เป็นเพราะอะไรลูกเพราะว่าสี่มันคูณอยู่กับ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์อะไรก็แล้วแต่
สี่ก็
ใช่ x กำลังศูนย์ มีค่าเป็น หนึ่งอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง ซึ่ง x กำลังศูนย์เนี่ยหมายความว่ามันจะเข้าอีรอบอีรอบตัวแปรเอกนามเอกนามเลยเพราะว่าตัวแปรเรายกกำลังศูนย์หรือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้ซึ่ง x ยกกำลังศูนย์ถือว่าเป็นเอกนาม ดังนั้นเราเจอตัวเลขตัวเดียวแสดงว่าเป็นเอกนามไหมเป็นเอกนามทุกตัวเลย ต่อมาข้อสามนี่ ข้อสามจะพิเศษหน่อยพอเลขชี้กำลังเราทำไมลูก เลขชี้กำลังเราเลขอะไรดูสิ สมศักดิ์กับธีรสิทธิ์ช่วยกันตอบเร็วเลขชี้กำลังคือเลขอะไรคะ
เสียงครูสะดุดอะครู เสียงครูสะดุดสะดุดอะ
หรอแสดงว่าเป็นที่ Wi-Fi ลูกครูถามว่าเลขชี้กำลัง
เสียงครูสะดุดสะดุด
เลขชี้กำลังคือเลขอะไรลูก
ครูสรวิทย์หายสรวิทย์หาย
ปล่อยครูเช็คขาดไปแล้ว เธอ
ไอชิกำลัง
สามครับ
เลขชี้
ไอ้สองครับ
เลข
กำลังติดลบไหม เลขชี้กำลังเราติดลบไหม
เลขสอง
ครับ
สอง
ติดเลขชี้กำลังข้อนี้คือลบสอง
เลขสองครับ เลขสองครับ
ลบสองไม่ใช่สองเฉยๆเธอได้ยินเสียงครูชัดยัง ฮัลโหล test ได้ยินเสียงครูชัดยัง
เอ่อชัดครึ่งหนึ่งแล้วครับ
อ่ะโอเค
ผู้เอ่อก็ไม่รู้ไม่รู้
เลขชี้กำลังคือลบสองถูกไหมลูกแต่การที่จะเป็นเอกนาม
เอ่อชัดแล้วครับชัดแล้วครับ
เลขชี้กำลังเราต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นดังนั้นลบสองเป็นจำนวนเต็มบวกไหม
ครับ
ไม่เป็น แสดงว่าแสดงว่าข้อนี้เป็นเอกนามหรือไม่
ไม่
ไม่เป็นแค่นี้เอง เสร็จข้อสามแล้วเดี๋ยวเธอไปตามจดเอานะ
ไม่
ไปจดไปจดใน Google Classroom มาลูกสินทุมาสายอ่ะสินทุไม่เคยมาเช้าเลยอ่ะสักวันอ่ะ
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ไปสอบซ่อมไปจัดการนะลูกเปิดลิงก์ถึงวันนี้นะต่อมาดูข้อสี่ข้อสี่ทีนี้ก่อนจะทำสังเกตที่มันมีตัวแปรสองตัวใช่ไหม
ครูผมสอบแล้ว
เออสอบแล้วดีมากให้มันมันขึ้นผ่านสิบสองแล้วใช่ไหมลูก ต้องให้ผ่านสิบสองนะคนสอบใหม่ ทีนี้สังเกตลูกว่าตัวแปรเราอยู่ข้างล่าง
ครูครับผม ผมผม ผมไอ
มันไม่บอกคะแนน
ผ่านครับ
มันมีคะแนนขึ้นน่ะเธอต้องได้สิบสองคะแนนถึงจะผ่าน
ผมผ่านไหมครับ ผมได้สิบสาม
สิบสามก็ผ่านแต่เธอแต่เธอสอบแบบซ่อมไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ดูเลย
ผมได้สิบสามครับ
เออโอเค อ่ะทีนี้มาต่อข้อนี้ลูก ถ้าตัวแปรเราอยู่ข้างล่างให้จัดการย้ายตัวแปรมาข้างบนก่อน จาก x กำลังสองเป็นบวกย้ายขึ้นมาก็ต้องติดลบ เห็นไหม ก็ขึ้นมาย้ายขึ้นมาก็เป็น สอง x กำลังลบสองคูณ y กำลังสอง แล้วเป็นยังไงลูกเลขชี้กำลังเราของตัวแปร x มันติดลบแสดงว่าเป็นเอกนามไหม ไม่เป็นเอกนาม อันนี้คือวิธีการดูนะ ข้อสุดท้าย ห้า x บวกหก จำไว้เลยถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือลบขึ้นมาก็ตาม จะไม่เป็นเอกนามเสมอเพราะว่ามันเอกนามต้องเขียนในอยู่อยู่ในรูปการคูณกันเท่านั้น โอเคไหมดังนั้น ห้า x บวกหก เป็นเอกนามไหมลูก เป็นไหมเอกนามต้องเขียนในรูปการคูณเท่านั้นแต่ ห้า x บวกหก มันมีเครื่องหมายอะไร
ไม่เป็น
ไม่
เครื่องหมายบวกมันก็เลยไม่เป็นเอกนามแค่นี้เองดูให้เป็นเดี๋ยวไปจดเอานะ
มีบวก
เพราะเธอเข้าช้าครูจะเริ่มสอนครูกลัวไม่ทันอ่ะทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเป็นเอกนามแล้วเอกนามเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียก
ครับ
เราจะไม่เรียกว่าตัวเลขแล้วเราจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ ไอ้ตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรเราจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามส่วนเลขชี้กำลังเราจะไม่เรียกเลขชี้กำลังและเราจะเรียกว่าดีกรีของเอกนาม ดีกรีคือเอาผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรทุกตัวมารวมกัน โอเคไหมเดี๋ยวเธอไปตามจดนะอันเนี้ยเราเรียกตัวเลขหน้าตัวแปรว่าสัมประสิทธิ์เรียกเลขชี้กำลังที่เอามารวมกันของทุกตัวแปรว่าดีกรีของเอกนาม อ่ะเธอลองดูตารางนี้แท้แดเห็นโจทย์ข้อหนึ่งไหม โจทย์มันน่าจะเล็กไปครูขยายหน่อยเห็นโจทย์ข้อหนึ่งไหมลูก อ่านโจทย์ข้อหนึ่งสิโจทย์ข้อหนึ่งอ่านว่าอะไร สอง x กำลัง
สองคูณสาม
เอ้ยสอง x กำลัง
สอง
คูณ
สาม
คูณยกกำลังสาม
สองคูณ
เออใช่มันคูณกันอยู่แต่เวลาอ่านเราเราจะไม่อ่านว่าคูณลูกเราจะ
สาม
สาม
อ่านต่อกันเลย
สอง x สาม
สอง x กำลังสาม อย่าอย่าอ่านสอง x สามนะผิดนะสอง x ยกกำลังสาม สั้นๆหน่อยก็สอง
สอง x กำลังสาม
x กำลังสาม
แต่ว่าเล่นเรียนไง
อ่ะทีนี้สัมประสิทธิ์คืออะไรคือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรสัมประสิทธิ์ต้องใส่เลขอะไรลูกช่องเนี้ย
สอง x ยกกำลังสาม
ใส่เลข สองทันไหม มีตัวแปรตัวเดียว
ต้องใส่เลขสอง
ตัวแปรตัวเดียวคือตัว x เห็นไหมเลขชี้กำลังของตัว x คือเลข
แล้ว
เลขอะไร เลขชี้กำลังคือเลขอะไร
x
x ยกกำลังอะไรอยู่
เลขชี้กำลังสาม
สามถูกต้องตัวแปรที่สองมีไหมไม่มีก็แดดไปแดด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 
สาม สาม
ดีกรีดีกรีคือให้เอาผลรวมของเลขชี้กำลังทั้งหมดมารวมกันแต่ข้อนี้เรามีเลขชี้กำลังตัวเดียวเราก็เลยตอบดีกรีเป็นสามเลย
สาม
เออต่อมาดูข้อสองข้อสองครูถามว่าสัมประสิทธิ์คือเลขอะไรคะถ้ามีลบให้เอาลบมาด้วย
ลบสี่
อ่ะลบสี่ถูกต้องครับตัวแปรตัวแรก
ลบสี่ครับ
ลบสี่
ตัวที่เราเห็นคือตัวอะไรลูก ตัว m
อ่า ตัว M ครับ
อ่ะ m ยกกำลังอะไรคะ
ตัว I ห้าครับห้า
อ่าถูกต้อง
ยกกำลังห้า
n ตัวแปรที่สองตัว n
ยกกำลังห้าครับ
ตัว n ยกกำลังอะไรคะ ไม่มีแสดงว่ามีเลขอะไรซ่อนอยู่เลขหนึ่ง
N ยก ไม่ไม่ยกกำลังครับ
ถ้าไม่มีแสดงว่ามีเลขหนึ่งซ่อนอยู่ไม่ใช่เลขศูนย์เลขหนึ่งนะคะ
เลขศูนย์ครับ
จำเธอต้องจำได้แล้วเนี่ยไม่มีแสดงว่ามีเลขหนึ่งซ่อนอยู่จำไว้ตัวแปรตัวที่สามไม่มีแดดแดด
เลขหนึ่งซ่อนอยู่
อ้าวทีนี้ดีกรีให้เอาเลขชี้กำลังสองอันมารวมกันก็เป็นห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ หก
ห้า ห้า หกครับ
อ่ะต่อมาดูข้อสามต่อ ใช้ได้ห้องเราใช้ได้ ข้อสาม ตัวแปรอยู่ข้างล่างให้จัดการย้ายขึ้นมาข้างบนก่อนจาก c กำลังลบสี่อยู่ข้างล่างย้ายขึ้นมาก็เป็น c ยกกำลังสี่แบบนี้ สัมประสิทธิ์คือหนึ่งส่วนสามตัวแปรตัวที่หนึ่งคือตัว ตัวอะไรลูก
ตัวเอ
A A ชี้กำลังเท่าไหร่
ตัวเอ ตัวเอครับ เอที่กำลังสองครับไอ้สาม
สามถูกต้อง B
สามครับ
ชี้กำลังสอง
สามครับ
C ชี้กำลัง สี่
ครับ
อ่ะทีนี้ดีกรีดีกรี
สี่ครับ
ดีกรีเอาเลขอะไรมารวมกันบ้างลูกสามบวกสองบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ครับ
สามบวกสองบวกสี่เป็นเท่าไหร่ลูก
สามบวกสองบวกสี่ สามบวกสองได้ห้า เก้าครับ
เออโอเคถูกต้องเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยเธอไปจดจดอันเนี้ยใส่
เก้าครับ เก้าครับ เก้า
<laughs> อาชีพสิตอนนี้เน็ตเน็ตเธอ delay หรือเน็ตครู delay ก็ไม่รู้ สามบวกสองสี่ได้เก้านี่วันนี้จบเรื่องเอกนามแล้ว
เน็ตครูนี่ดีเลยครับ
เอาไปที่เน็ตครูไงเอาทีนี้ดูหน้าจอครูครูสั่งการบ้านไว้แล้วเห็นไหม การบ้านคือให้จดวันนี้แล้วถ่ายรูปลง เออไปที่ Wi-Fi ครูแล้วล่ะครูว่า เนี่ยเธอเห็นไหม เธอไปตามจดอันนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปลงมาให้เรียบร้อย โอเคนะคะ